การใส่ก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาดูสายก็ดูด้านเนี่ยนะฮะเอาเราใส่เข้าไปตรงๆนี้ก่อน เราก็ใส่ครอบลงไป เข้าล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะได้ยินเสียงคลิปใช่ไหมฮะพอคลิปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็กดตัวนี้ล็อกเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะก่อนใส่เราใช้ตัวนี้ดันออกมาก่อนเพื่อปลดสายนะฮะ ตัว เขี้ยวประกับตัวนี้มันจะกด นะฮะกดตัวชุดครอบไว้ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะตัวที่หนึ่งกดให้มันเข้าที่ปุ๊บนี่ก็ ไม่มีอะไรละนะฮะตัวนี้ก็จะไม่มีผลอะไรเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่ไม่กัดสาย ส่วนตัวแผ่นปิดตัวนี้ ติดตั้งก็ง่ายๆเหมือนกันนะครับ จริงเขามีกาวสองหน้าให้จะติดก็ได้นะลอกเสร็จแล้วก็ติดเข้าไปก็ได้แต่อย่างกรณีนี้เผื่อไว้ทำความสะอาดนะฮะ วิธีการติดตั้งก็คือ ใส่นี้เข้าไปก่อน นะครับฝั่งที่มีเขี้ยวนะฮะใส่เข้าไปก่อน พอไปเสร็จปุ๊บกดลงไปตรงๆเลย ตรงนี้ก็จะมีเขี้ยวเหมือนกันนะกดเขี้ยวตรงนี้เข้าเป็นที่ล็อกเนี่ยมีเขี้ยวเห็นไหมฮะพอเขี้ยวฝั่งนี้ลงล็อกปุ๊บ เสร็จละ ช่วยช่วยเรื่องความสวยงามเพราะอลูมิเนียมพวกนี้เวลาใช้ไปมันจะคล้ำนะมันจะหมอง